สวัสดีครับ ผมจิ้นนะครับ นายหน้าอสังหาริมทรัพย์นะครับ วันนี้นะครับมีงานเช่าครับ มานำเสนอเพื่อนๆนะครับ อยู่บนถนนเลียบคลองสองนะครับ แล้วก็จุดที่จะสังเกตเนี่ยโกดังอันนี้จุดขายของเราเนี่ยก็คืออยู่หน้าถนนใหญ่ไม่ต้องเข้าลึกนะครับ ถนนไปกับ 6 เลนนะครับ จุดสังเกตทางเข้าโกดังของเรานะครับ ก็คือจะเป็นถนนซอยสังเกตได้ก็คือซอยถนนเลียบคลอง2 18นะครับ แล้วก็จะมีร้านอาหารเรือนอมรินทร์แล้วก็มีร้านปักหลักนะครับ แล้วก็จุดที่มองง่ายที่สุดก็คือเป็นโลตัสโกเฟสนะครับ พอมาเห็นร้านโลตัสไกลๆใช่ไหมครับ ก็ ค่อยๆขับชะลอซ้ายนะครับ แล้วก็หักซ้ายมาเลยตีไฟเลี้ยวซ้ายมาเลย ทางเข้าของโกดังเราก็จะอยู่ข้างในนี้ครับผม เชิญตามเข้ามาได้เลยครับ อันนี้คือจุดทางเข้านะครับ ผมจะอธิบายว่าจุดแข็งของโกดังตรงนี้เนี่ยก็คือเรื่องของทำเลนะครับทำเลเนี่ยผมขออนุญาต เปิดอ่านหน่อยนะครับ เพราะว่าเนื้อหาค่อนข้างเยอะนะครับ ก็คือตัวนี้เนี่ยนอกจากอยู่ตรงถนนเลียบคลองสองเลยซอย 18 มาใช่ไหมครับ ก็อยู่แถวแถวถนนคู้บอนนะครับผม แล้วก็มี จุด ที่พักผ่อนหย่อนใจย่านนี้เขาเรียกว่า Jas Greenvillage คู้บอนนะครับ มีห้างมีแม็กแวลูนะครับ มีโรงเรียนนะครับ ย่านนี้คือโรงเรียนนวมินทราชูทิศ อยู่ใกล้ถนนพญาสุเรนนะครับ แล้วก็ใกล้สำนักงานเขตคลองสามวานะครับ มีตลาดนายใหญ่นะครับโลตัสบิ๊กซีแมคโครซาฟารีเวิลด์นะครับ แล้วก็ ตัดออกไปนะครับ สมมุติถ้าขับตรงออกไปเนี่ยก็จะมีถนนสุวินทวงศ์ออกหทัยราษฎร์แล้วก็รามอินทรานะครับ ก็จุดสำคัญที่เป็นพิกัดที่อยู่ใกล้เคียงก็มีประมาณนี้ครับผม ครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมก็จะมาบอกรายละเอียดของถนนทางเข้านะครับ ทางเข้าเนี่ยด้านหน้าโกดังนะครับ ด้านหน้าโกดังเนี่ยพื้นที่ หน้ากว้างก็คือ 8 เมตรนะครับ 8 เมตร แล้วก็ จอดรถฝั่งที่เป็นโกดังนะครับ ได้ประมาณ 5 คันแบบหลวมๆนะครับ ถ้าหากฟิตๆก็ต้องลองวัดรถกันอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนด้านหน้าทางเข้านะครับ ถนนทางเข้าอยู่ที่ 5.3 เมตรนะครับ 5.3 เมตร เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูพื้นที่ใช้สอยในโกดังอีกทีครับ ตามกันมาเลยครับเพื่อนๆ เพื่อนๆครับ จุดที่ผมยืนนะครับ ก็คือเป็นจุดนอกอาคารของโกดังนะครับ ก็คือตรงนี้เนี่ยมันเป็นจุดที่แบบอเนกประสงค์ คือเราก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะใช้อะไร แต่ทางเจ้าของโกดังเนี่ยเจ้าของที่เขาทำไว้ให้นะครับ โดยลักษณะ ของโกดังตัวนี้นะครับ จากพื้นถึงหลังคานะครับ สูงอยู่ที่ 4 เมตรครึ่งนะครับ 4 เมตรครึ่ง แล้วก็พื้นที่ใช้สอยแล้วก็พื้นที่กว้างคูณยาวด้านนอกนี่นะครับ ก็อยู่ที่ 3.83 เมตรคูณ 35.5 เมตรนะครับ ก็คือเนี่ยจากตรงนี้ไปใช่ไหมครับ จากตรงนี้ไป ถึงตรงนี้ก็คือ 3.8 เมตรนะครับ แล้วก็จากตรงหัวเลยหัวโกดังไปถึงตรงนู้นเลยนะครับ ตรงสุดเนี่ยก็อยู่ที่ 35.5 เมตรนะครับ รวมเป็นพื้นที่ใช้สอยนะครับ อยู่ที่ 135.96 ตารางเมตร ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูข้างในต่อ ตามกันมาเลยครับ ครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้ตัวผมนะครับ พาเข้ามาในอาคารที่เป็นโกดังให้เช่านะครับ ผมก็ไม่รู้จะทำอะไร บอกสเปคต่อดีกว่า พื้นที่ใช้สอยในโกดังนะครับ อยู่ที่ 333.34 ตารางเมตรนะครับ หน้ากว้างคูณความลึกนะครับ กว้าง 10.10 เมตรนะครับ แล้วก็ลึกอยู่ที่ 30.25 นะครับผม แล้วก็ถ้าบอกภาพรวมๆทั้งหมดเนี่ยนะครับ พื้นที่ใช้สอย ในอาคารแล้วก็นอกอาคารนะครับ จะอยู่ที่ 469.30 ตารางเมตรนะครับ ไฟตอนนี้เป็นไฟ 220 โวลต์ 1 เฟส ไฟน้ำมีพร้อม ห้องน้ำก็มีแล้ว 2 ห้องน้ำ เดี๋ยวพาไปดูรอบนอก ส่วนตรงนี้เดี๋ยวผมจะพาดูว่า หน้าตาของโกดังให้เช่าตัวนี้เนี่ยเหมาะสมกับธุรกิจของเพื่อนๆหรือเปล่า ตามกันมาเลยครับ นี่คือลักษณะนี่ผมเสาข้างในนะครับ จากพื้นที่เราเหยียบถึงหลังคาเนี่ยความสูงอยู่ที่ 4 เมตรนะครับ ตอนนี้เนี่ยดูอาจจะของละเกะละกะไปบ้างนะครับ ก็คือเจ้าของโกดังเจ้าของที่เนี่ยเขารอผู้เช่าตัวจริงมาเคลียร์ ถ้าเมื่อไหร่มีผู้เช่าตัวจริงมานะครับ เดี๋ยวทางเจ้าของที่เนี่ยเขาก็จะเคลียร์ของพวกนี้เนี่ยให้ภายในกี่วันก็แล้วแต่นะครับ เดี๋ยวผมจะเดินแล้วก็ดูเพื่อนๆก็ลองดูนะครับ ว่าลักษณะโกดังลักษณะนี้เหมาะสมกับเพื่อนๆหรือเปล่านะครับ เชิญเลยครับ เป็นหลังคาเมทัลชีทนะครับ แล้วก็ทางเข้าก็เป็นประตูม้วนนะครับ ลักษณะโกดังอันนี้ก็คือเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ เขตพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างชัดเจนนะครับ หลังคานี้ทำใหม่ด้วยนะครับ แต่ส่วนอื่นเนี่ยเพื่อนๆจะอาจมาเพิ่มเติมหรือมาซ่อมแซม หรือบางคนอาจจะไม่ต้องทำแล้วก็ได้มาใช้โกดังได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินไปให้สุดเลยนะครับ นี่ตรงนี้ก็คือสุดจุดพื้นที่ใช้สอยของมันแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ โอเคไหมครับ ครับเพื่อนๆ โกดังที่ผมอธิบายไปตั้งแต่ทางเข้านะครับ พื้นที่ใช้สอยด้านนอกด้านในไฟนะครับ แล้วก็ห้องน้ำจุดจอดรถก็มีประมาณนี้นะครับ ก็คืออยากจะย้ำก็คือตรงนี้เนี่ยเจริญมากนะครับ ก็คือทางเข้าเนี่ยคือถนนไปกลับนะครับ 6 เลนนะครับ ถนนเลียบคลองสอง ยังไงเพื่อนๆที่ต้องการโกดังผมฝากพิจารณาด้วยนะครับ แล้วก็ยังไงฝากกดติดตามนะครับ หากชอบเรื่องงานอสังหาริมทรัพย์ก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ